Q TAYMEE นะครับ คลิปนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมรีวิวแบรนด์นี้นะครับ เป็นแบรนด์หูฟังที่จริงๆ ผมไปดูในเน็ตเนี่ยก็เห็นกระแสอยู่ แต่ว่าในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับ นี่เลยครับกับ ROSESELSA ครับ รีวิวทั้งทีก็จัดไปเลยสัก 2 ตัว แล้วก็เป็น 2 ตัวที่การใช้งานต่างกันด้วยนะครับ อารมณ์ก็ต่างกัน แต่ว่าความสามารถคุณภาพต่างๆ นั้นก็เรียกว่าจัดมาให้เต็มทั้งคู่นะครับ ตัวแรกเลยกับ ROSESELSA EarFree i5 นะครับ แล้วก็อีกตัวเลยกับ ROSESELSA OPENFREE นั่นเองนะครับ เอ้า เป็นยังไง ไปรีวิวกันเลย ตัวแรกกันเลยกับหูฟัง ROSESELSA EarFree i5 ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ จัดความสามารถมาเต็มเลยนะครับ ด้วยราคาเปิดตัว 2,190 บาท ให้อะไรมาบ้างไปชมกัน ของในกล่องนะครับ นอกจากตัวหูฟังแล้วก็มีสายชาร์จให้ด้วยเป็น USB A to C แล้วก็มี earbud ให้อีก 3 คู่รวมกับที่อยู่ในเคสแล้วเนี่ยก็เป็น 4 คู่ครับ เวลาใช้งานใช้กับแอปพลิเคชัน Rose Link นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วย ดีไซน์ของ EarFree i5 นะครับ ต้องบอกว่ามาแบบมินิมอลเรียบหรูมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องข้างนอกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ ให้สัมผัสที่แข็งแรงคงทนแล้วก็หรูหรามากๆ ให้ความคงทนมาด้วยนะครับ จะใส่ออกกำลังกายหรือว่าเราเดินทางข้างนอกเจอฝนเนี่ยก็ไม่เป็นไรด้วย IPX5 ครับ ผมว่าดีไซน์แบบนี้ดีเลยนะครับ คือมันเรียบหรูนะครับ เข้าได้กับทุกชุดการแต่งตัวเลย วันนั้นคุณจะแต่งตัวสบาย หรือว่าคุณจะแต่งตัวแบบนักธุรกิจ หยิบตัวนี้ขึ้นมาก็ดูเท่ครับ อีกอย่างก็คือพกง่ายเพราะว่าน้ำหนักเบานะครับ แล้วตัวหูฟังเองเนี่ยก็สวมใส่ได้สบายมากๆเลย ตัวหูฟังเองเนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นดีไซน์ทั่วๆไปนะครับ เป็น in-ear ปกติที่เราเห็นกัน แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแถบที่เป็นตัว touch อยู่นะครับ ตัวนี้ควบคุมด้วยการแตะสัมผัสได้ด้วย โดยมีคำสั่งทั้งแตะ1ที แตะ2ที แล้วก็แตะ3ทีนะครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งคำสั่งคือแตะค้างนั่นเองครับ ซึ่งดีมากๆตรงที่มันสามารถ customize คำสั่งทุกคำสั่งเลย1ที2ที3ทีแตะค้างเนี่ย แบ่งออกเป็นหูซ้ายหูขวาแยกกันด้วยครับ ตัวหูฟังเป็น Dynamic Driver HR2 Diaphragm Topology ให้เสียงคมชัดขนาด 12 มิลครับ พร้อมชิปประมวลผลเสียงคุณภาพสูง Cadence HiFi 5 DSP จากที่ได้ทดลองฟังนะครับ ผมว่าเขาจูนเสียงมา balance นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงกลางต่ำก็คือแตะพาในจุดที่มันโอเคแหละ ด้วยราคาที่มันประมาณนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ ไม่ได้มีเสียงไหนที่เด่นกว่ากัน โดยเราสามารถปรับ EQ ได้ 4 แบบนะครับ ก็จะมี Pop Hi-Fi Rock แล้วก็ Light ครับ และที่น่าสนใจคือราคานี้รองรับ LDAC ด้วยนะครับ ซึ่งก็ให้ความละเอียดมากกว่าเสียง SBC ถึง 3 เท่าเลย ใครที่เป็นสายฟัง lossless เนี่ยรับรองฟินแน่นอน ยังไม่พอนะครับ ยังมากับการตัดเสียงรบกวนที่คุณปรับได้ด้วยนะครับ มีทั้งแบบตัดลมก็คือ Wind นะครับ แล้วก็ ANC Active Noise Cancellation ตัดได้ถึง 48 เดซิเบล ครอบคลุมกว้างถึง 4,000 เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเราเลือกระดับการตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ ตัดแบบ deep เลย หรือว่าจะแบบเบาหน่อยก็เป็น light ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตัดได้ดีใน range ราคานี้เลยนะครับยอมรับว่าผมมีฟังพวกเป็นหมื่นกว่าบาทเงี้ย มันก็จะตัดแบบเงียบไปเลย ตัวนี้ไม่ได้เงียบขนาดนั้น แต่ว่าเวลาคุณฟังเพลงเนี่ย แล้วคุณเปิด ANC นะครับ มันก็จะช่วยลดเสียงรอบข้างได้ดีเลย ผมทดสอบโง่ๆเลยก็คือเปิดทีวีเนี่ยไว้ข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็เปิดเพลงฟังดูเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ มันไม่ได้แบบว่ารบกวนจนน่ารำคาญนะครับ มันก็ช่วยลดลงไปเยอะเลย หรือถ้าเราต้องการคุยกับใครหรือว่าเดินทางในที่ที่มันอันตรายเรื่องรถลาอย่างเงี้ย เราเดินเดินอยู่ก็เปิด transparency mode ได้นะครับ สามารถเลือกระดับได้เช่นกันคุยโทรศัพท์เองก็ชัดเจนนะครับ ด้วยไมค์ Gore-Tex 4 ตัวพร้อมกับ AI นะ ที่ช่วยแยกเสียงคนพูดได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ลดเสียงรบกวนรอบข้างให้เราด้วยครับ สายเกมก็มี game mode ครับทำให้ความหน่วงต่ำลงนะครับ ต่ำสุดที่ 54 millisecond เลย แล้วก็จะเห็นว่ามี Dual Device Connection ด้วยก็สามารถเชื่อม 2 device พร้อมกันได้เลยในหูฟังตัวเดียวครับ หาหูฟังไม่เจอก็มีไฟล์ device นะครับ ซึ่งทำให้มันส่งเสียงออกมาจากตัว earbud นี่แหละ สามารถส่งแยกกันได้ด้วยนะครับ ข้างไหนหายก็กดข้างนั้นจะส่งเสียงแหลมๆออกมาทำให้เราหาเจอแน่นอน ใช้งานได้ยาวนานครับ ฟังติดต่อกันได้ 10 ชั่วโมงเลย ถ้าไปรวมกับแบตในเคสชาร์จแล้วรวมทั้งหมดก็จะได้ถึง 50 ชั่วโมงครับ และชาร์จเพียงแป๊บเดียวเนี่ยทำให้เราใช้ได้นานเลยนะครับ 10 นาทีครับ ชาร์จไปจะฟังได้ยาวถึง 12 ชั่วโมงครับ และนี่คือหูฟัง EarFree i5 นะครับ อย่างที่บอกว่าเปิดตัวที่ 2,190 บาท พร้อมความสามารถที่แน่นขนาดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ใครชอบ In Ear เสียง balance นะครับ แล้วก็ดีไซน์ดูดีเรียบหรูขนาดนี้ แล้วก็ยังมากับความคงทนกันเหงื่อกันฝนได้ด้วยก็แนะนำตัวนี้เลยกับ ROSELSA EarFree i5 ครับแนะนำกันต่อที่ตัวที่ 2 กับ ROSELSA OPENFree ครับ ก็จะมากับอีกแบบหนึ่งเลยก็คือหูฟังแบบ Open สวมใส่สบายสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบพวก In Ear ซึ่งของในกล่องก็จะมีตัวหูฟังแล้วก็สายชาร์จ USB A to C ให้ครับ โดยรวมแล้วดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับตัว EarFree นะครับ แต่ว่าตัวนี้มากับผิวที่เป็นเงาๆ แล้วก็มีเรื่องของสีสันที่สดใสมากกว่า ใช้คำว่าคนละโทนแล้วกันนะครับ ตัว EarFree จะดูแบบเรียบหรูสุขุมตัวนี้จะดูแบบสดใสวัยรุ่นขึ้นมา Active Active หน่อย ซึ่งรุ่นนี้เปิดมาที่ราคา 1,890 บาทครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะครับ กับหูฟังในรูปแบบของ Open Ear นั่นเอง ก็คือไม่ได้อุดเข้าไปในรูหูของเรานะครับ จะเป็นเหมือนกับคลิปหนีบไว้ตรงบริเวณใบหูนะครับ แต่ว่าสามารถให้เสียง ให้เราได้ยินนะครับ แล้วก็รวมไปถึงได้ยินเสียงรอบข้างเพื่อความปลอดภัยด้วย เมื่อเทียบกับตัว In Ear นะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณใส่ได้ตลอดทั้งวันโดยไม่อึดอัดเลยนะครับ อย่างตัว In Ear เนี่ยมันจะต้องมีจังหวะที่แบบเราอึดอัดแล้วเราต้องถอดออกมาพักบ้างนะครับ ตัวนี้ได้ตลอดทั้งวันสบายๆ และตัวนี้ให้ความอึดถึกมามากกว่าตัวก่อนด้วยก็คือ IP55 เลยนะครับ ตัวนี้เห็นเป็นตัว Open Ear แต่ว่าตัวนี้มีระบบแตะสัมผัสมาให้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะเหมือนกับรุ่นก่อนก็คือมีแตะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง แล้วก็แตะค้างนะครับ แต่ว่าตัว Customize เนี่ยคุณสามารถ Customize ได้แค่ 3 คำสั่ง นั่นก็คือแตะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง แยกหูซ้ายหูขวาออกจากกันเลย ก็ถือว่าดีมากๆ ในเรื่องของคุณภาพเสียงผมบอกเลยว่าใกล้เคียงกับตัว EarFree เลยนะครับ แต่ว่าที่ต่างกันก็คือเรื่องของความดัง เพราะว่าตัวนี้เป็น Open Ear นะครับ มันจะมีเสียงภายนอกเข้ามา แล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยมันไม่ได้เข้าสู่รูหูเราโดยตรงนั่นเองนะครับ ก็ตัวก่อน EarFree เนี่ยผมจะเปิดประมาณ 2 ใน 3 นะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว แต่ว่าตัว OpenFree เนี่ยผมต้องเร่งจนเกือบสุดหรือว่าสุดเลยเพื่อให้ได้เท่ากับตัว EarFree นั่นเองนะครับ มี EQ ให้ปรับ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือ Bass แล้วก็ Balance ครับสายเล่นเกมมี Game Mode นะครับ ตัวนี้หน่วงต่ำกว่าตัวก่อนอีกก็คือตัวนี้อยู่ที่ 20 millisecond เท่านั้นเอง Dual Device Connection เชื่อมต่อพร้อมกันได้ 2 เครื่องนะครับ ก็มี และความสามารถอื่นๆก็มีเช่นกันอย่างรองรับ LDAC นะครับ สาย Lossless ก็สามารถใช้ตัวนี้ฟังได้ครับ ใช้งานได้ยาวนาน 10 ชั่วโมงนะครับ รวมกับเคสชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 52 ชั่วโมง และนี่ก็คือ 2 หูฟังนะครับจากแบรนด์ ROSELSA นั่นเองที่ตัวผมเองก็เคยเพิ่งเล่นแล้วก็เพิ่งมารีวิวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกแต่ว่าก็ประทับใจมากๆเลย ตัวนี้นะครับ ROSELSA EarFree i5 นั่นเองก็มากับลุคที่แบบว่าโอ้โหหล่อดูดีมินิมอลสุดๆเลยนะครับ เสียงก็ดีมีตัดเสียงรบกวนนะครับมีควบคุมแบบสัมผัสนะครับ ก็จะได้ความแบบว่าส่วนตัวมากกว่าตัวด้านซ้ายมือของผมนี่เองนะครับ ใครที่ชอบแบบว่าความส่วนตัวมากๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ 2,190 บาทนะครับ อันนี้คือราคาปกติ แล้วก็ซ้ายมือผมครับ ROSELSA OpenFree นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะอีกแนวหนึ่งเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบโดนอุดหูหรือว่าแบบไม่ชอบ in-ear จริงๆนะครับ อยากใส่แบบสบายๆได้ตลอดทั้งวัน ก็ตัวนี้เลยนะครับ แนะนำการใครที่ออกกำลังกายอะไรแบบนี้ที่จะต้องวิ่งกลางจงว่ากลางแจ้งเดี๋ยวแบบเจอรถอะไรแบบนี้นะครับ อันตรายแล้วก็ใส่เป็น OpenFree ไปตัวนี้นะครับ เราจะได้ยินเสียงทั้งข้างนอก แล้วก็เสียงเพลงในหูเราด้วยนะครับ และตัวนี้อยู่ที่ 1,890 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมว่า 2 ตัวนี้เนี่ยทำมาได้คุ้มค่าคุ้มราคา เรียกว่าความสามารถจัดเต็มเกินราคาเลยนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ผมได้ลองเล่นครั้งแรกแล้วก็ค่อนข้างถูกใจเลยกับ ROSELSA นะครับ มีใครเป็นแฟนของ ROSELSA หรือว่าเคยใช้ ROSELSA อยู่ลองเม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับ 2 ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลย เรามาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ ใครที่สนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นก็สามารถกดไปดูกันได้เลยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจับจองเป็นเจ้าของก็ตามใจคุณเลยครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ และคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรกันอีกติดตามให้ดีกับผม Q TAYMEE ครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ